สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม IT GARK-GARK ครับผมวันนี้นะครับผมก็มีวิธีการติดตั้งนะครับผม ตัว Remix OS for PC นะครับผมนั่นก็คือเป็นระบบปฏิบัติการ Android บน PC นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากทดลองใช้งานระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ใช้งานบน PC สามารถพกพาไปใช้งานกับเครื่องอื่นได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มารู้จักตัว OS กันก่อนนะครับผมมันก็คือเป็น Android นั่นแหละครับผมที่ถูกพัฒนามานะครับให้ใช้งานบน PC ได้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการติดตั้งบน PC นะครับติดตั้งลงไปในเครื่องเลยอันนี้ ผมอยากแนะนำให้ลองใช้งานบนแฟลชไดรฟ์ดูก่อนนะครับ แล้วถ้าใช้งานแล้วมันโอเคนะผมก็จะติดตั้งลง PC นะครับแล้วก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะวันนี้เรามาทดลองใช้ผ่านแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ เพื่อกันปัญหานะครับผมเผื่อมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคเดี๋ยวจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีการตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับต่างๆนะครับ ว่าเราจะพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยเราต้องไปตั้งค่ายังไงโหลดแอปอะไรบ้างนะครับ ก็จะมาทำไปพร้อมๆกันอย่างช้าๆเหมือนเดิมนะ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมก็สามารถกดได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วเราก็ทำการเลือกได้เลยนะครับผมว่าเราจะใช้งานแบบ 32 บิตนะครับ หรือ 64 บิตนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับแถบสีเหลืองๆนะแต่ตัวนี้วันนี้นะครับผมจะลงติดตั้งตัว 32 บิตไปก่อนนะครับผมเพราะว่าตัวสเปคเครื่องของผมก็อาจจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถกดเลือกเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนแฟลชไดรฟ์นะครับ ผมแนะนำเป็น8 จิกนะครับขึ้นนะครับ แล้วแฟลชไดรฟ์เป็น USB 3 นะครับ เพื่อความเสถียรนะครับผม พอถ้าเป็น USB 3 เนี่ย การทำงานมันก็จะโอเคหน่อยเร็วหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น USB 2 เนี่ยมันจะช้าหน่อยนะครับผม อันนี้ผมทดสอบแล้วนะ ถ้าเป็น USB 3 เนี่ยโอเคเลยนะครับ เหมือน <coughs> อาจจะช้ากว่าตอนบูต Windows นิดนึงนะครับ แต่ตอนเข้าไปใช้งานแล้วเนี่ยโอเคเลยทีเดียวนะครับ สามารถดาวน์โหลดเกมนะครับ มาใช้งานได้นะมาเล่นได้นะครับ เกมบน Android เนี่ยนะฮะ ก็สำหรับหลายๆคนก็คงจะชอบนะครับ หลังจากดาวน์โหลดแล้วนะครับ ไฟล์มันจะเป็นไฟล์ WinRAR นะครับ ให้เราแตกไฟล์เลยนะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ไฟล์จะเป็น WinRAR แตกไฟล์นะครับพอแตกไฟล์เสร็จนะครับผมมันจะขึ้นมามันจะมีไฟล์ลักษณะนี้นะครับ มี 4 ไฟล์ด้วยกันนะครับ ไฟล์ที่จำเป็นก็คือมี 2 ไฟล์ตรงนี้นะฮะ ไฟล์แรกที่เป็นไฟล์นามสกุล ISO นะครับ เป็นไฟล์ระบบของมันนะครับ เป็นไฟล์ OS ของมันนั่นเองครับ ส่วนไฟล์ที่ 2 ที่เป็นสีฟ้าๆนะครับ มันจะเป็นไฟล์ เอาไว้ สร้างตัวบูตตัวติดตั้งนะครับสำหรับ USB หรือว่าสำหรับ ใครที่ติดตั้งบน PC นะครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งบนแฟลชไดรฟ์กันก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกตัวสีฟ้านี้นะครับผม ดับเบิลคลิกตัวนี้เลยนะ กด yes เข้าไปนะครับผม ทีนี้นะครับให้เรามา browse ไฟล์นะครับ browse เอาไฟล์ตัวเมื่อสักครู่นะครับ ที่เป็นไฟล์ ISO นะครับผม browse มาเลยนะครับ กด open เข้ามานะครับ แล้วให้เราสังเกตดูดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้น hard disk นะครับผม แล้วก็ drive C นะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ แต่วันนี้เราจะต้องการติดตั้งนะครับ ติดตั้งตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ ให้เราเลือกเป็น USB drive นะครับผมเดี๋ยวผมจะเสียบ USB ก่อนนะ พอเสียบ USB drive เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมานะตัวนี้ของผมเป็น drive I นะครับ แล้วผมก็เลือกเป็น drive I นะครับ โอเค ผมเสียบทีหลังนะครับ มันยังไม่ขึ้นเดี๋ยวผมโคลสออกไปก่อนนะ มันจะขึ้น drive I มาลักษณะนี้นะครับ ก็คือเป็น drive USB นั่นเอง ของเพื่อนๆอาจจะเป็น drive F นะครับ หรือว่า drive อื่นนอกเหนือจากนี้นะครับ ให้เราไปดู drive ดีๆก่อนนะครับว่า แฟลชไดรฟ์ของเราเนี่ยถูกไหมนะครับผม ถูกไดรฟ์ไหมนะครับ เดี๋ยวผมไป browse มาอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ก็ browse ไฟล์มาแล้วนะครับ ตั้งเป็น USB drive แล้วนะครับ ไดรฟ์ของเราถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคเลยนะครับ แล้วกดโอเคอีกทีนะครับผม ระหว่างนี้นะครับให้เรารอนะครับ มันโปรแกรมจะทำการก๊อปไฟล์ต่างๆนะครับ แล้วก็ extract ไฟล์ลงใน USB ของเรานะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ของเราได้ลองทดลองใช้ OS ตัวนี้ดูนะครับผมเผื่อใครที่ชอบเล่นเกมบน Android นะครับ แต่อยากเล่นแบบจอใหญ่ๆนะครับ ก็สามารถเข้ามา ดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปติดตั้งไว้ใช้งาน หรือว่าเอาไปบูตกับเครื่องอื่นที่เราต้องการใช้งานนอกเหนือจากเครื่องของเรานะครับ ได้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับผมหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ มันจะฟ้องนะครับ มันจะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ให้เรากด exit ออกไปได้เลยนะครับ แล้วเราถอดแฟลชไดรฟ์ออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ เอาไปใช้งานกับเครื่องอื่นได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับผมจะ ไป ทดลองนะครับ ใช้กับเครื่องโน้ตบุ๊กดูนะครับ จะไม่ใช้กับเครื่อง PC นะครับ ผมจะทดลองกับโน้ตบุ๊กเพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันสามารถใช้งานกับพวกWi-Fi ได้ไหมนะครับผมพวก touchpad นะครับผมของโน้ตบุ๊กได้ไหมนะครับ หรือว่าใช้คีย์บอร์ดนะครับต่างๆนะครับ ว่าโน้ตบุ๊กจะมีพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงที่เยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ มาที่เครื่องโน้ตบุ๊กเลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าให้เครื่อง boot USB นะครับผม ตัวต่อมานะครับ มันจะมีอยู่ 2 เมนูนะครับ ตัวบนนะครับก็จะเป็น ในกรณีที่เราติดตั้งแอปต่างๆไปเนี่ยมันจะไม่ลบนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวล่างเนี่ยมันจะรีเซ็ตตลอดนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้าเนี่ยมันจะให้ ตั้งค่าใหม่ทุกๆ ครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะเลือกตัวล่างก่อนนะเพราะว่า ลอง ติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานดูก่อนนะครับผมว่ามันติดตั้งได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้เราแค่รีสตาร์ทแล้วก็โปรแกรมต่างๆจะหายไปเราไม่ต้อง ไปรีเซ็ตโปรแกรมใหม่นะครับ โดยให้เครื่องมันรีเซ็ตของมันเองเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ตัวที่ 2 ก่อนแล้วกันนะครับ พอเรากดเลือกแล้วนะครับผมโปรแกรมก็จะทำการรันบูตไปเรื่อยๆนะครับ เรารอสักครู่นะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมครั้งแรกนะครับ ก็ถ้าเป็นเลือกตัวที่2เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับผมก็ <laughs> เราก็ลองทดสอบดูก่อนนะครับ มั่นใจแล้วเราค่อยไปเลือกตัวแรกนะครับ แล้วก็ตั้งค่าติดตั้งโปรแกรมต่างๆ ให้มัน โอเคนะครับผม มันก็จะเร็วพอสมควรนะครับ อันนี้มันเข้ามาในหน้าของ Remix OS แล้วนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หน้าตาของโลโก้มันนะมันก็จะขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ มันจะขึ้นมาในหน้า Welcome นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกภาษานะครับ เราก็เลือกภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับผมตัวแรกเลยนะครับ กดเลือกภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ แล้วก็กด next นะครับ ถัดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนเลือก Wi-Fi นะผมจะ skip ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปอัปเดตโปรแกรมอื่นนะ กด next ไปอีกทีนะครับ แล้วมันก็จะขึ้น Setup นะครับ complete นะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมานะครับ เลือกตัว Wi-Fi ก่อน เพราะว่าเราจะต้องไป ตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับ เพราะว่าตอนนี้คีย์บอร์ดเรายังใช้ไม่ได้ ยังใช้ได้แต่ว่าคีย์บอร์ดของเราจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ เราก็ มา ตั้งค่า Wi-Fi ก่อนนะครับ เลือก Wi-Fi นะครับ เราไม่ต้องไปลงอะไรเพิ่มนะ เพราะว่าโปรแกรมได้ ติดตั้ง driver ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งเสียง ทั้ง Wi-Fi ทั้งบลูทูธนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม หลังจาก Connect Wi-Fi แล้วนะครับ เรามาที่ ปุ่มที่เป็นปุ่ม Start นะครับ คล้ายๆปุ่ม Start ของ Windows นะครับ ที่อยู่มุมล่างด้านขวานะครับ มันจะมี Store อยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เราก็ปิดตัวนี้ออกไปเลยนะเห็นไหมครับว่าคีย์บอร์ดของเรายังไม่มีนะครับที่เป็นภาษาไทยนะยังเป็นภาษาอังกฤษ มาที่ Play Store นะครับผม แล้วก็มันจะให้ใส่อีเมลนะครับเหมือนเราติดตั้ง ตอนที่เราตั้งค่าโทรศัพท์ใหม่ๆนะครับก็ใส่อีเมลใส่ password ของ Gmail นะครับ เข้าไปได้เลยนะครับก็ใช้ตัวเดียวกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ใส่อีเมลแล้วกด next ไปนะครับผมแล้วก็มันจะให้ใส่ password นะครับผม นี่ผมใส่ password ผิดนะครับเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับขอแก้ password นิดนึง โอเคนะครับแล้วก็ยอมรับถัดไปอีกทีนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนAndroid ทุกอย่างนะครับผมก็คือมันจะมี ตรง เมนูที่เซตเรื่องของ บัตรเครดิตนะครับแล้วก็กด no แล้วก็กด next ไปเลยนะครับ ก็สังเกตดูก็จะมีแอปต่างๆเหมือน Android ทุกอย่างนะก็จะเป็น Play Store ของ Android นั่นแหละครับ ทีนี้นะครับให้เรามาพิมพ์นะครับตรงช่อง Search นะครับว่านะครับ Hardware Thai Keyboard นะครับผม เราจะใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับในการ พิมพ์ภาษาไทยนะครับ พิมพ์ว่า Hardware Keyboard นะครับ Hardware Thai Keyboard นะครับ แล้วเราก็มาเลือกตัวเขียวๆตัวนี้นะครับผมเราติดตั้งตัวนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดออกไปได้เลยนะครับ กดปุ่มวงกลมนะครับ ไปที่เดสก์ท็อปนะครับผม ถ้ากดปุ่มสามเหลี่ยมมันจะไปกลับนะครับ กลับเฉยๆนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ เรามาที่คีย์บอร์ดด้านขวานะครับผม แล้วกดตรงรูป setting นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดโอเคนะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ setting อีกทีนะครับ ที่หน้าจอนะครับผม แล้วไปที่ language นะครับผม มันจะมี language input นะครับ แล้วให้เรามาคลิกที่ ตัวนี้นะครับ คลิกเลยนะครับผม แล้วก็ติ๊กตัวล่างอีกทีนะครับ แล้วก็ไปคลิก start input language นะครับผม ข้างบนสุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาติ๊กที่ไทยนะครับ แล้วก็ กดกลับนะครับ แล้วก็ปิดตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ภาษาไทยของเราก็พิมพ์ได้แล้วนะครับ แล้วก็มาลองดู Firefox กันเลยนะครับ ถ้าของใครไม่มีก็สามารถไปดาวน์โหลดที่ App Store ได้เลยนะครับผม หรือว่า Play Store นั่นเองนะครับ ผมจะลองเปิด YouTube ดูนะครับผมว่า มัน ใช้ได้ไหมนะครับ มันเร็วหรือมันช้าขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวจะลองพิมพ์เป็นเพลงไทยนะครับผม เนี่ยนะครับผมก็พิมพ์ไทยได้แล้วนะครับ เปิดดูอีกทีนะครับ การทำงานของ YouTube นะครับผมไม่ต่างจาก Windows นะครับ ก็เร็วพอสมควรนะครับ อันนี้นะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับผมหรือว่า กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครที่ติดปัญหาตรงไหนนะครับ สามารถโพสต์สอบถามได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ เพราะว่า มันก็อาจจะมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นระบบปฏิบัติการที่ ถือว่าใหม่นะครับ ต่อเครื่อง PC นะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใช้ดูนะครับ แล้วก็จะได้ตอบเพื่อนๆด้วยนะครับ ในกรณีที่มีปัญหานะฮะ สำหรับใครที่ติดตั้งโปรแกรมแล้วนะครับผมแล้วอยากรีเซ็ตนะครับ หรือว่ารีคืนค่าต่างๆนะครับ ผมก็สามารถไปที่เมนู Setting ได้เลยนะครับ ทุกอย่างจะเหมือนสมาร์ทโฟนทุกอย่างนะครับ อันนี้น่าจะ คุ้นเคยกันดีนะครับผมสำหรับใครที่ใช้ Android นะครับ ก็ส่วนการถอนการติดตั้งโปรแกรมก็จะเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ คงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สนุกกับการ ใช้งาน Android นะครับผมหรือว่าการเล่นเกมนะครับใน Android นะครับ ก็ทดลองใช้กันดูนะครับ เป็นระบบปฏิบัติการใหม่เหมือนที่ผมว่านะครับ ไม่เป็นไรอยู่แล้วไม่เสียหายนะครับผม ถ้าเกิดอะไรขึ้นในแฟลชไดรฟ์ก็ <laughs> format แฟลชไดรฟ์อย่างเดียวนะครับผม ก็ไม่มีผลอะไรต่อเครื่องนะครับ ก็ถอดแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ ใช้งาน Windows ปกตินะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับผมราตรีสวัสดิ์ครับผมดึกแล้วฮะ <laughs> สวัสดีครับผม ทิ้งท้ายไว้นะครับผมกับ เกมนะครับผมก็ ทดสอบดูนะครับผมว่ามันจะเล่นได้ไหมนะ ก็ลองดูนะครับผม